คลิปนี้ก็มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ ตู้ลำโพง ซับ Active ยี่ห้อ Behringer แบรนด์เยอรมันนะครับ เป็นตู้ลำโพงขนาด 18 นิ้วกำลังขับ 500 วัตต์ คลาส D ครับ ตะแกรงเหล็กหุ้มพรม มีท่อลม bass reflex นะครับ หุ้มพรม มาดูด้านข้าง ด้านข้างก็มีที่จับนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านบนก็เป็นที่ใส่เสาตั้งลำโพงกลางแหลมนะครับทีนี้ก็มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็มีช่อง Input A กับ B นะครับ แล้วก็ลิงก์ไปตู้ซับใบอื่น หรือว่าลิงก์ขึ้น ตู้ลำโพง 15 นิ้ว 12 นิ้วก็ได้นะครับ มี boost bass boost ความถี่ปรับเสียงดังนะครับ แล้วก็ high cut นะครับ มี limiter ในตัวครับ ลูกค้าสนใจก็เข้ามาทดสอบเสียงหรือว่าสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ Behringer VQ 1800D ครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ